รำอ่อนๆหนึ่งถ้วยนะครับผมทุกคนเนี่ยฮะ รำอ่อนๆรำสดๆนะครับผมรำสดๆเราเนี่ย หนึ่งถ้วยนะครับผมหนึ่งถ้วยพอพอประมาณนี้เทลงไป นะครับแยมโลก็หนึ่งถ้วยและตามด้วย กล้วยน้ำว้านะครับผมเพื่อนๆทุกคน นะพี่ๆนะนะนี่ฮะกล้วยน้ำว้าที่มันสุกๆงอมๆอยู่แบบนี้ใช้ได้ดีเป็นอย่างมาก นะครับเพื่อนๆทุกคนนี่ฮะกล้วยน้ำว้าเรานี่ปอกเปลือกออกให้หมดนะครับ เนี่ยฮะ นี่กล้วยน้ำว้าที่มันสุกๆงอมๆแบบนี้ใช้ได้ดีเป็นอย่างมากใช้หนึ่งถ้วยเหมือนกันถ้วยที่ผมตวงอ่าตัว แยมโลและ รำเข้าไปก่อนหน้านี้นะครับผมใช้ได้ประมาณหนึ่งถ้วยเท่ากัน นะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดเลยนะครับผมสามอย่างนี้คือ สูตรปลารวมนะครับผมเพื่อนทุกคนกินทุกปลา นะครับ เป็นปลาหมายแม่น้ำหมายธรรมชาตินะครับผมที่ผมใช้มาตกเป็นประจำประจำนะครับผมเพื่อนๆทุกคนเนี่ย แกะเปลือกออกให้หมดกล้วยน้ำว้าที่มันสุกๆงอมๆแบบนี้ นะครับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยฮะนี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เห็น ทุกๆขั้นตอนเลยนะครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะคลิปนี้ผมก็แค่มาแบ่งปันเทคนิคการผสมเหยื่อ ที่ผมใช้ เป็นประจำเป็นเหยื่อสูตรปลารวมนะครับผมไม่ไม่ว่าจะเป็นปลากาดำปลากระมัง ปลาตะเพียน และปลาสวายก็กินเช่นเดียวกันและหลังจากนั้นพอรวบรวมกันได้ให้หมดและเคล้าให้เขาเข้ากันเลยนะครับผมทุกคนฮะเคล้าให้เข้าเข้ากันแบบนี้เลย นะครับ นี่ฮะหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมทุกคน นี่พอเคล้าให้เขาเข้ากันแบบนี้แล้ว ขย้ำเลยนะครับผมทุกคนขย้ำเลยตัว อ่าแยมโลและก็ตัวกล้วย ให้เขาเข้ามาเป็นเนื้อเดียวกันให้หมดเลยกับตัวลำนะครับผมทุกคนเนี่ยฮะนี่ นี่ นะครับนี่ นี่คือสูตรรวมสูตรเด็ดผมบอกได้เลยว่าตกปลาหมายแม่น้ำหมายธรรมชาติใช้สูตรนี้ได้ดีเป็นอย่างมากที่ผมใช้ตกปลามาเป็นประจำประจำนะครับผมเพื่อนทุกคน นี่สูตรนี้เลย สูตรกล้วยน้ำว้าผสมรำบวกแยมโลเข้าไป นะครับผม และกล้วยน้ำว้าเขาก็จะออกกลิ่นขึ้นมาหอมกลิ่นแบบธรรมชาติหอมกลิ่นกล้วยน้ำว้าที่มันสุก นะครับนี่ เคล้าเคล้าให้เข้ากันแล้วก็นวดให้เขานิ่มเลยนะครับผมทุกคน นวดให้เขานิ่มเลย นี่ สูตรแบบนี้วิธีที่ผมตกอุปกรณ์ชิ่งปลายสายผมตกเป็น สไตล์ผมตกแบบสไตล์ตุ้งติ้งนะครับผมนะตกแบบตุ้งติ้งเนี่ยฮะนี่ ตัวเขาจะมีกลิ่นหอมไปอย่างมากนี่ฮะเขาให้เขาเข้ากัน นวดให้เขานิ่มและกลิ่นหอมของกล้วยบวกกับกลิ่นแยมโล แล้วก็บวกกับกลิ่นตัวลำหอมๆรำสดๆรำใหม่ๆ อือหือ ดูครับทุกคนนะลองนำไปใช้ดูนะครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะนี่ สูตรนี้ผมใช้ตกแบบสไตล์ตุ้งติ้งกินทุกปลานะครับผมเพื่อนๆทุกคน นี่ นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ และหลังจากนั้นผมก็บรรจุกล่อง แช่ไว้ในตู้เย็นนะครับผมเพื่อนๆทุกคน นี่ผมก็จะทำไว้เป็นแบบนี้เนี่ย รวบรวมรวบรวมนู้น หนึ่งถ้วยนี้หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยรวบรวมเข้าไปแล้วเขาเข้ากันแล้ว เขาก็จะได้อยู่ประมาณนี้ นะครับนี่เป็นสูตรตกปลาเกล็ด และปลารวม อยู่ในตัวเดียวกันหมดเลยนะครับผมทุกคนนี่ฮะนี่เวลาผมไปตกผมก็จะเอาไปนิดนึง นะครับเวลาไปตกปลายังหมายธรรมชาติอย่างนี้ไปครึ่งหนึ่งก็พอ นะฮะผมบอกได้เลยว่าตกแบบสไตล์ตุ้งติ้งนี่ปั้นแค่นี้นี่ได้ทั้งวัน นะครับผมทุกคนและก็ช่วยประหยัด ในการใช้เหยื่อเราด้วยนะครับผมทุกคนนะฮะนี่กล้วยน้ำว้าที่มันสุกๆงอมๆ ใช้ได้เลยนะครับผมทุกคนอย่าเอากล้วยน้ำว้าที่มัน อ่ายังไม่ยังไม่ยังยังไม่งอมดีพอเอาให้มันงอมๆไปเลย นะครับทุกคนแล้วก็ไปปั้นเม็ด ตกแบบสไตล์ตุ้งติ้งนะครับผมทุกคนนะฮะ ผมจะใช้ก้อนเท่านี้ เนี่ย ใช้ตกปลาหมายแม่น้ำหมายธรรมชาติได้ดีเป็นอย่างมากพอเวลาผมไปตกผมก็จะใช้ก้อน อย่างนี้ไปตกนะฮะบรรจุเข้าไปในกล่อง ปิดฝาให้มิดชิด ใส่ตู้เย็น นะครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะลองนำไปใช้ดูนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใด ช่วยคอมเมนต์มาบอกน้าทองนิดหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ลองนำไปใช้ดูนะครับผมเพื่อนๆทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าทองด้วยนะครับขอบคุณครับผมเนี่ย